ส่งงานครับ แจ๊ส จี อี นะฮะ คันนี้ remap นะครับล้อสิบห้า ท่อทั้งเส้น เกียร์ออโต้ คันนี้แต่งรอดิ อ่ะ คันนี้พิเศษนิดนึงนะฮะ มีกล่องมาด้วยนะครับ เอฟคอนนะฮะ ไม่มีปลั๊กอุดนะครับ จูนได้ฮะ เพราะว่าอันนี้เหมือน piggyback เลย ยังพึ่งกล่องหลักอยู่นะฮะ เปิดลงเปิดรอบได้ปกติตาม remap ปกติเลย เพียงแค่ค่าจูนน้ำมันเข้ามาหนามาก บวกกับหัวฉีดมันโตด้วยแหละ นะฮะ โอเค ไว้ถอดกล่อง ถอดกล่องปรับหัวฉีดใหม่ก็แจ่มแล้วฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกากอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดู speed test นะฮะ อันนี้รอบตัด remap นะฮะ รอบตัดเดิมอยู่หกพันหก โอเคเกียร์ดี เดี๋ยวรอ รถไปแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้ ฝั่งขอออก รถติดมาก หยุดยาว ไม่รู้จะหยุดอะไรกันเยอะแยะ นะฮะ มา คันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ คิดว่าหัวฉีดน่าจะเป็น เค ยี่สิบ ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่อง เอฟคอนนะฮะ อันนี้มา remap โอเค เปิดแอร์เกียร์ดีนะฮะ โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวดูท่าทีรถแป๊บนึงออกไป ตอนแรกก็จะวิ่งอมๆหน่อย เพราะของเดิมตัว อี แปดห้า ไว้ อ่าฮะ อันนี้เปลี่ยนเป็น อี ยี่สิบ แล้วก็ remap ช่วยเข้าไป ติดหนาเลยเนี่ย ไป พอโหลดสูงติดหนาเลย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ แจ๊ส จี อี นะฮะ อันนี้อาจจะดูได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันไม่มีกล่อง แยกอีกต่างหากด้วยนะฮะ พีจูนนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่ สลับชนิดเชื้อเพลิง สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน Remap Honda นะฮะ แล้วก็ สี่ ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับแจ๊ จี อี มีกล่อง F คอนนะฮะ remap น้ำมัน E ยี่สิบ ไว้ถอดกล่องเล่นหัวฉีดกันใหม่ก็จะจี๊ดกว่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ